ถ้าเกิดสองสองสองพันใครตอบถูกเป๊ะๆรับไปพันบาทขึ้นเฮ้ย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 นะครับโอนนะครับอย่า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 ไม่เติมเต็มถังก่อนเต็มถังสองพันห้าเฮ้ยสองพันหกเฮ้ยอีมานิดได้ไปไอ้เครื่องต่อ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 สองพันแปดถ่ายไปก็ถ่ายไปถ่ายไปก่อนถ่ายไปเลย
สองพันแปด
ผมอยากรู้เหมือนกันนะครับว่าเติมน้ำมันเต็มถัง Ferrari นะครับเติมทีหนึ่งกี่บาทตั้งแต่ซื้อมายังไม่เคยเติมเต็มถังเลยขาย TikTok นี่แหละได้รู้กันแล้วมาเอาเก้าเจ็ดเต็มถังครับใครตอบถูกเป๊ะๆรับไปพันบาทขึ้นเท่าไหร่
สองพันแปด
เมื่อกี้มึงบอกสามพันห้า
โอ้โห เอาจริงเลยโอ้เอาจริงเลย
เอาจริงแล้ว เท่าไหร่นะ
ผมสองพันสี่
ต้องเลยเป๊ะๆนะ
ได้
คือถ้าอยู่ในสองพันสี่ห้าสิบมึงได้สองพันแปดห้าสิบได้
พี่ถ้าสองพันสี่พี่กดเอาออกเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไอ้เครื่องมึงอย่าเตรียมนะมึงโกงนะมึงเป็นคนเด็กขี้โกงนะเมื่อกี้กูเห็นมึงมึงคุยกับพี่เขานะมาดูมาดูนะครับใครตอบถูกเอาไปหนึ่งพันบาทโอ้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 ตั้งแต่ซื้อมายังไม่เคยเติมเต็มถังเลยเพราะว่าขับน้อยเติมทีนึงห้าร้อยมาพันมาถ้าพี่ตอบถูกได้พันหนึ่งพี่เท่าไหร่พี่เร็วๆพี่
ประมาณสามกว่า
สองพันสามอ่ะสองพันสามสองพันสี่สองพันแปดสองพันสองเฮ้ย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 สองพันสองไอ้เคลื่อนไอ้เคลื่อนลุ้นอยู่สองพันสามหยุดไหมสองพันสามหยุดไหม
พอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้วโอ้ไปแล้ว
สองพันสามหยุดสองพันสี่พี่โอนนะครับโอนนะครับอย่าอย่าอย่า
ไม่น้อยกัน
อย่าไม่เติมเต็มถังก่อนเต็มถังสองพันห้าเฮ้ยสองพันหกเฮ้ยอีมานิดได้ไปไอ้เครื่องต่อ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 สองพันแปดถ่ายไปก็ถ่ายไปถ่ายไปก่อนถ่ายไปเลยอดเฮ้ยสองพันเก้าไอ้ขั้นอดไอ้สัตว์สองพันเก้าหกบาทเลยหกบาทไม่ใช่ถ้าเกิดสองสองสองพันแปดเก้าเก้ามึงได้ใช่ใช่อันนี้นะครับน้ำมันเต็มถังนะครับเบอร์ผมนะครับ
สองพันแปด เอาเหรอ
อดนะจ๊ะ